สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปลาสวรรค์ทีวี กดครับ กดรูปเฟือง นั่นแหละ กดไป เลือกความละเอียดครับ 720p 60 fps กดไปครับ นั่นแหละนะครับ วันนี้ยังไม่รีวิวอะไรครับ แค่มาทดสอบการถ่ายรายการที่ 60 เฟรม per second นะครับ แค่นั้นแหละ ก็เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ จะเห็นว่าชื่อวิดีโอมันก็บอกอยู่แล้วว่าทดสอบการถ่ายรายการเนาะ ก็มาทดสอบเฉยๆนะครับ มาดูว่าถ่ายที่ 60 เฟรม ตัดต่อที่ 60 เฟรม อัปโหลดที่ 60 เฟรม ภาพมันจะออกมายังไงนะครับ ลื่นกว่าเดิมไหมเนาะ แล้วก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ ระหว่าง 720p 60 เฟรม กับ 1080p 30 เฟรมนะครับ ชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับ เพราะก็ต้องแลกกันนะ เพราะว่ากล้องผมมันเป็น Canon 600D ซึ่งมันก็เก่าแล้วนะครับ มันถ่าย 1080 60 ไม่ได้นะครับ ถ้าอยากจะได้ frame rate สูงก็ต้องถ่ายที่ความละเอียดต่ำ แต่ถ้าอยากได้ความละเอียดสูงก็ต้องถ่ายที่ frame rate ต่ำ มันก็ต้องแลกกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับปลาสวรรค์ทีวี สวัสดีครับ